สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม SD Gundam G Generation Eternal กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยหลักๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเทคนิคการผ่านอีเวนต์กันนะครับผมก็จะเป็นตัวของอีเวนต์ตรงนี้เลยที่อยู่หน้าจอนะครับ Fierce Enemy Assault นะครับผมหรือว่าเจ้าตัวของหุ่นแดงตัวนี้แหละนะครับในระดับยากสุดนะครับผมหรือว่าตัวของระดับ Expert นะฮะอ่ะตรงนี้เนาะว่าเราเนี่ยจะสามารถผ่านเพื่อที่จะเก็บ 3 ดาวได้อย่างไรกันบ้างนะครับผมโดยมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เราเนี่ยจะต้องทำนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับผมขอแค่มันมีเงื่อนไขตามที่กำหนด เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม SD Gundam G Generation Eternal กันด้วยนะครับผม UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยละกันนะครับ เราเนี่ยจะต้องผ่านเงื่อนไขของ dungeon นี้เนี่ยอย่างไรกันบ้างนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับมีเพียงแค่อย่างเดียวเลยก็คือจัดการบอสให้ได้นะครับผมแค่นั้นก็คือจบไม่จำเป็นที่จะต้องจัดการตัวของกันดั้มตัวอื่นๆเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวของหุ่นที่เราจะแนะนำให้ใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของหุ่นสายโจมตีโดยเฉพาะเลยนะครับผม ทำไมมันถึงเป็นหุ่นสายโจมตีเท่านั้นนะฮะตัวอื่นไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะครับผมอย่างตัวของสายสนับสนุนหรือ support หรือตัวแท้งเองเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ด้วยก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดไปทั้งหมดเลยละกันนะครับส่วนหุ่นสายโจมตีตัวไหนบ้างที่เราจะใช้งานกันนะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะฮะที่ใช้งานอยู่เป็นประจำเลยก็คือตัวของ1ซาซาบินะครับผมกับคนขับอย่างตัวของชาอนาเบิลนะครับผม1ตัวนะฮะที่จะใช้กันนะครับกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะใส่เป็นทีมที่2นะครับเนื่องจากว่ายานแม่ลำแรกเนี่ยไม่ได้บวกคุณสมบัติให้กับตัวของหุ่นตัวนั้นนะครับนั่นก็คือตัวของกันดั้มเอ็กเซียนะครับผมมาพร้อมกับคนขับเซซึนะนะครับผมสองตัวนี้นะครับผม แต่ถ้าหากว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีหุ่นสายโจมตีตัวอื่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Striker Class นะครับหรือว่า Unicorn Gundam หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่เรามีใช้งานอยู่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่า 1 ตัวของหุ่นตัวนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีเลเวลสูงหน่อยนะครับเพื่อที่จะใช้วิธีนี้ในการผ่านได้แบบ 100% ภายใน turn แรกนะครับผมกับ2นะครับผมคนขับเองเนี่ยก็ต้องมีตัวของเลเวลที่ค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวของคนขับเนี่ยดึงศักยภาพของหุ่นให้มันออกมาได้ดีที่สุดหรือก็คือตีแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีหุ่น2ตัวแล้วเนี่ย damage ยังไม่พอนะครับอย่างน้อยก็ใส่ไปสัก3ตัวก็ได้นะครับผมทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงแยก squad เป็น2 squad นะครับเนื่องจากว่า squad แรกตัวของยานแม่ทีฟาตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวของซีรีส์ One Shot One Kill นะครับซึ่งมันไม่ได้บวกค่า status ให้กับ Exia นะครับการที่เราเนี่ยใส่หุ่นให้ตรงกับตัวของยานแม่ด้วยเนี่ยมันจะเสริมศักยภาพให้ status ทั้งหมดของหุ่นนั้นๆที่อยู่ใน squad นั้นๆเนี่ยมันเพิ่ม status สูงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมก็เลยแยกเป็นลำที่2นะครับผมโดยไปใส่ตัวของเรเชลมานะฮะจะได้ status ของ Exia อีก 14% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเข้าเกมกันเลยละกันนะฮะ โดยเทคนิคการผ่านนั้นก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้ยากลำบากอะไรมากขนาดนั้นเลยนะครับผมเพียงแค่เราเนี่ยใช้หุ่นที่มันมีสายโจมตีนะครับผมลืมพูดเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งนะฮะตัวของคนขับเองเนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยเลเวล 45 ขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คนขับสายโจมตีเนี่ยสามารถเดินได้ทั้งหมด3 turn ด้วยกันนะฮะอันนี้ก็คือลืมพูดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าพวกลูกน้องมันเนี่ยคือเลือดอ่ะไม่ได้เยอะนะครับตัวที่เลือดเยอะเนี่ยจะมีอยู่2ตัวเลยก็คือ1นะครับผมตัวของจีกุยนะครับผมแม่งเลือดโคตรเยอะเลย 200,000 กว่ากับตัวที่2ก็คือตัวของบอสนะครับเลือดอยู่ที่ 160,000นะฮะซึ่งเราเนี่ยจะ target ตัวของบอสตรงนี้เป็นหลักโดยเราจะทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นได้นะครับวิธีง่ายมากเลยถ้าเรามีตัวของหุ่นสายโจมตีที่สามารถเดินได้3 turn พร้อมกับคนขับที่มีเลเวล45เนี่ยก็แค่เดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม แล้วก็ทำการโจมตีกิกกี้ที่อยู่ระหว่างทางนะฮะจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมสักตัวหนึ่งเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ turn เพิ่มนะครับผมอ่ะเดินไปเลยนะฮะนี่ผมใช้ซาซาบิ1ตัวนะครับผมเพื่อที่จัดการหุ่นที่อยู่กลางทางนะครับผมไปก่อน1ตัว แล้วเขาก็จะได้ turn เพิ่มอีก turn หนึ่งนะฮะแล้วก็ไปต่อนะครับผมอีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะไปให้ใกล้บอสที่สุดนะครับผมอ่ะ turn ที่2นะฮะ ให้ซาซาบิเปิดก่อนนะฮะเนื่องจากว่าผมใช้หุ่นแค่2ตัวเนี่ยมันก็สามารถจบบอสได้แล้วนะครับถ้าหากว่าใคร damage ไม่พอก็อย่างที่บอกก็คืออย่างน้อยก็ขอให้ใช้สัก3ตัวละกันนะครับอย่าลืมใช้พวกความสามารถพิเศษของหุ่นเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวของ skill buff ของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Attack Burst นะครับที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับหุ่นนั้นๆเพิ่มขึ้นนะครับผมเพื่อที่เวลาเราโจมตีแล้วเนี่ยมันจะทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าใครใช้หุ่นแค่ตัว2ตัวเนี่ยอย่าลืมอัพ skill ที่แรงที่สุดของเราให้มีเลเวลที่สูงขึ้นด้วยนะครับมันจะทำให้ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกเนาะอันนี้ผมอัพ skill ของ EX Sasabi เนี่ยอยู่ที่ Level3 นะครับ damage ที่ออกมาก็จะอยู่ที่ 82,000 นะครับผม ก็จัดการไปได้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับโจมตีเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับฝั่งที่1นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อกับฝั่งที่2กันบ้างนะครับมาที่ฝั่งกันดั้มเอ็กเซียกันบ้างนะครับซึ่งกันดั้มเอ็กเซียเนี่ยมันจะมี skill ที่ทำให้วิ่งไกลอยู่นะฮะถ้าหากว่าใครจะใช้ตัวของ skill วิ่งเร็วเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมจัดการหุ่นไปก่อนทีละตัวนะครับผมไป เพื่อที่จะไปให้ถึงบอสให้เร็วที่สุดนะฮะ อ่ะไปกันตัวที่2นะฮะ ไล่ลำดับไปเรื่อยๆทีละตัวนะฮะ แล้วก็กลายไปกันต่อตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มจำนวนช่องอีกช่องหนึ่งเนาะเนื่องจากว่าเอ็กเซียเนี่ยยิ่งมันอยู่ใกล้บอสมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นมากเท่านั้นนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด buff skill โจมตีด้วยนะครับผม 20% นะครับผม อ่ะ Attack Burst ไปนะครับแล้วก็ใช้ skill ulti ที่แรงที่สุดเลยนะครับจะได้ damage อยู่ที่ 89,000 นะครับก็คือก็สามารถฆ่าบอสได้แล้วเนาะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับแค่นี้เนี่ยเราก็ชนะบอสภายในระดับยากสุดได้แล้วนะครับผมส่วนตัวของคะแนนเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะให้ได้คะแนนมากกว่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ตัวของกันดั้มตัวอื่นเข้ามาในทีมเนี่ยให้เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็ให้กันดั้มตัวอื่นที่มี damage ประมาณ 20,000 ขึ้นไปเนี่ยจัดการตัวของลูกเรือเนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วค่อยเอาตัวของ damage หลักของทีมเราเนี่ย2ตัวก็คือไปปิดบอสนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ได้คะแนน 10,000 นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอันนี้เนี่ยก็คือผมมาสาธิตให้ดูนะครับคะแนนมันอาจจะไม่ได้สุดเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เก็บลูกน้องเลยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ อย่างที่บอกกันไปนะครับผมเงื่อนไขในการเล่นเนี่ยก็ต้องใช้ตัวของสาย damage 2ลำอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปใช่ไหมเผื่อว่าบางคนเนี่ย2ลำเอาไม่อยู่ก็อย่าลืมนะครับผมอย่างน้อยก็ใช้สัก3ลำก็ได้นะครับแล้วก็คนขับทุกคนเนี่ยก็แนะนำว่าขอแค่มีคนขับที่มีเลเวล45 ขึ้นไปนะครับที่เป็นสายโจมตีเพราะว่า skill level 45 ของเขาเนี่ยมันจะมี skill ของผู้เล่นหรือว่าคนขับนะครับผมทำให้การเดินเนี่ยก็สามารถเพิ่มจำนวน turn ได้อีก1 turn นะครับจะทำให้ตัวของหุ่นสายโจมตีเนี่ยไปถึงบอสได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามใช้หุ่นที่เดินได้สัก 4-5 ช่องละกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินไม่ถึงนะครับผมโอเคนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม SD Gundam G Generation Eternal กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ